หลังจากที่น้องแป้งกินก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวแบบสะใจแล้วนะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็ออกมาเส้นถนนป่ายางค่ะนี่เลยตรงกับหน้าอำเภอเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งก็จะไปจิบกาแฟนิดนึงนะคะ ในช่วงเวลาตอนเที่ยงนี้เนาะ เพราะว่าขอแบบขอรู้จักแม่สายให้มากกว่านี้อีกนะคะ <laughs> คือแบบแดดไม่ได้ร้อนนะคะนั่งมอเตอร์ไซค์ก็ถือว่าได้รับความรู้ชมวิวแบบเย็นๆด้วยเออ เย็นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวตรงที่ขนส่งแล้วก็ขึ้นไปแถว เอ่อแบบไปจิบกาแฟตาม ตามร้านกาแฟนะคะ กันค่ะ โอ้ สวัสดี ดอยผาหมีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะ มุ่งหน้าสู่ดอยผาหมีกันค่ะก็คือเราผ่านด่านมาแล้วนะคะ เราจะซิ่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปดื่มกาแฟกันค่ะทุกคน ดูให้เขาแซงโค้งดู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 เกียร์หนึ่งไหมคะโอ้เกียร์หนึ่งไหมคะ อ้าว จริงๆมอเตอร์ไซค์แบบเนี้ยแรงอยู่แล้วนะคะทุกคน โอเค จริงๆเส้นเนี้ยเวลาขึ้นอ่ะขึ้นเส้นนี้แล้วขาลงอ่ะมันสามารถลงไปตรงที่น้องแป้งเคยถ่ายคลิปแล้วเจอแม่แม่ที่น้องแป้งซื้อข้าวเกรียบได้เลยนะคะห้วยน้ำลีนะคะมันมีหลายเส้นอยู่นะเออเราสามารถทะลุไปถึง เอ่อสวนแม่ฟ้าหลวงดอยตุงเลยนะคะ ที่นี่มันจะมีร้านกาแฟหลากหลายเยอะมากเลยดอยผาหมีนะคะ ตอนนี้ปกติเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยเราก็จะนั่งรถยนต์มากับเพื่อนหรือว่าเออเช่ารถมาอย่างนี้เนาะแต่ว่าวันนี้เรามีโอกาสมอเตอร์ไซค์ขึ้นดอยผาหมีกันค่ะทุกคน ไปหมดเลยเริ่มต้นจากเนี่ยนะเราจะเห็นแบบเออแบบเป็นร้านกาแฟหมดเลยทุกคนดูดิ ที่นี่นะคะ ภูฟ้าชาเจ้อะไรร้านอะไรก็เต็มไปหมดเลยเนาะพอถ้ายิ่งเราขึ้นไปสูงเท่าไหร่เราก็จะเห็นวิวมากเลยนะคะ แต่ว่าน้องแป้งรู้สึกว่าเราขับมอเตอร์ไซค์มาก็โอเคเนาะถ้าหากว่าเป็นรถยนต์เนี่ยทางมันแคบมากเลยเนาะก็ต้องชะลอให้กันแบบเออต้องให้อีกคันผ่านไปก่อนผ่านไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ อีเก้าโฮมสเตย์ชื่อชื่อเนี่ยน้องแป้งรู้สึกว่ามันเป็นชื่อของชนเผ่าเลยนะคะ อย่างเช่นอาคาพามีโนอาคาช้างเออะไรเนี่ยมันเป็นชื่อของเจ้าของร้านประมาณนี้เนาะเออ อุ้ยแต่ว่าเราจะเจอฝนไหมคะเนี่ย นี่ไงร้านที่เราเคยมากับพี่นานวันนั้น เอออูซอโฮมสเตย์อ๋อมันมีโฮมสเตย์ มันมีโฮมสเตย์ด้วยนะคะทุกคนนี่เลยมันมี มีร้านกาแฟที่สามารถให้เราเนี่ยเลือกได้เลยนะคะว่าเราจะนั่งร้านไหนและน้องแป้งนะคะก็เคยมาถ่าย เอ็ม วี บนดอยนี้อยู่ อี พี หนึ่งนะคะเป็นแบบว่าเอ่อฮักอะไรสักอย่างนี่อะไรรักๆสักอย่างนี่แหละนะคะ ก็เป็นเพลงของใจอ่องซึกนะคะสามารถเข้าไปชมได้นะคะที่น้องแป้งเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ที่อยู่บนดอยผาหมีนี่เลยนะคะถ้าเราขึ้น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 ไปเนี่ยโอ้เราก็จะขึ้นไปขึ้นไปนะคะเราจะเห็นวิวสวย โอ้สวยมากแม่สาย อาเกอร์อาเกอร์ <laughs> ชื่อแบบ <laughs> แม่สายค่ะวันนี้แบบอยู่กับซิ่งกับมอเตอร์ไซค์ ผาหมี นี่เลยค่ะทุกคน โอ้โห ผาหมีซอยสิบห้านี่นี่ ออโดอออโดผาอะไรอู้ดูบ้านสิมันเป็นรีสอร์ทอะทุกคน คือถ้าแบบว่าเราเจอฝนใหญ่ๆเราก็ จะพักที่นี่เลยนะรีสอร์ทไม่แน่ใจจะแบบคืนละเท่าไหร่โอ้ ภูดูมะ คุณคะเราก็เจอฝนมากๆแล้วค่ะ <laughs> มันน่าจะไม่มีเลย ภูตูมะ เราจะอยู่ที่นี่แหละนั่นเลยเราสามารถแยกไปนู่น เดี๋ยวเราลงทางนี้เนาะเราไปอันนั้นเลย แม่สายพระธาตุดอยตุง มันแยกตรงนี้ได้
ใช่เหรอ
ใช่ เออเราลบอันนี้ โอ้ ใช่ใช่ภูตูมะโอ้ เออร้านนี้ก็ได้อ่ะจอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราเจอฝน เราไม่อยากเปียกฝนแล้วนะคะ โอ้ โอเคเราไปจิบกาแฟกันก่อนคือเมื่อกี้เนี่ยเรามาเนี่ยก็คือแดดร้อนมากๆเลยดูดิมีสะพานแบบนี้ด้วย จะไม่เท่าอาคารนั่งอยู่ทำอะไรอยู่คะอ๋อเล่นกับหลานๆอยู่ มีห้องน้ำด้วย โอ้วิวสวย โอ้นั่งดูตรงนี้เลย ไป เย่ตอนนี้นะคะน้องเป็นก็สั่ง อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ มัทฉะชาเขียวนะคะ ก็สั่งมาแล้วหลังจากที่เราเจอฝนเนาะแต่พอมานั่งสักพักหนึ่งแล้วฝนหยุดไปเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราได้ร้านกาแฟที่แบบว่านั่งชิวๆแล้วนะคะกะว่าจะขึ้นไปให้สุดอีกนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องแป้งจะพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวมาชมวิวนี่เลยเราสามารถมองเห็นถนนที่เรามาเมื่อกี้นะคะทุกคนนี่เลย ตึ้ง จริงใช่ไหมคะ แล้วเราขึ้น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 มาตามหมู่บ้านนี้เลยใช่ไหมคะ แล้วเราจะเห็นตาม อะไรคะช่องที่เป็นภูเขาสองข้างแล้วก็เห็นวิวแม่สายไปด้วยนะคะนู่นเลยค่ะ วิวสวยมาก กินกาแฟไปด้วยค่ะ ฝนมาหนักโอ้ฝนมาหนึ่งลอยแห้งอ่ะเยอะฝนมาหนักขนาด เรากลับไม่ได้ ยังไงอะแต่ว่าในเมืองแดดออกนะนู่นทุกคน อ้าว ขออยู่อีกสักพักนะคะฝนตกแห้งสักนักเลยร่มเราก็ไม่มีค่ะ โอ้ดูฝนดิ ทุกคนดูในกล้องแล้วแป้งชัดๆนะมันลงมาจากบนดอยนี้แล้วก็มันก็กำลังจะไปในเมืองแล้วค่ะนี่เห็นตรงที่ตรงนี้สีขาวๆไหมคะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันมามามาแบบนี้แล้วแล้วก็มันกำลังจะไปฝั่งนี้แล้วค่ะ หนักเลยทีนี้ ผ่านไปสักพักหนึ่งฝนก็ยังไม่หยุดนะคะทุกคนยิ่งแรงยิ่งแรงเรื่อยๆทุกคนดูรถกำลังวิ่งขึ้นขึ้นเขานะคะ อือหือดูน้ำสิน้ำไหลมากยิ่งเราขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะคะ โอ้ เราไม่เห็นในเมืองแล้วค่ะตอนนี้เห็นแต่สายฝนค่ะ แต่บรรยากาศดีอยู่นะทุกคน ลุ้นเดี๋ยวได้นอนบนดอยนี้เลยนะคะแต่ว่าที่เรามากินกาแฟตอนนี้มันไม่เขาไม่มีรีสอร์ทนะคะ ให้ทุกคนสังเกตข้างบนโน่นมันเหมือนที่น้องแป้งมาถ่ายงานไหมคะ จากจากโน่นนะคะ คล้ายๆอ่ะแต่ถ้าเราขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะคะแต่เมื่อกี้เราก็ไม่พ้นจากฝนค่ะ ให้ทุกคนดูจากโน่นมันคือรีสอร์ทใช่ไหมคะอยู่ในหุบเขาที่เดียวเองเลยดู โอ้ อันนี้ภูเขาในแม่สายซึ่งฝนก็ยังตกอยู่ค่ะ ดูฝั่งนี้ไปด้วยนะคะว้าวฝนฝั่งนี้นะคะจะเห็นผักเหล็กไม่เห็นแล้วค่ะ โอ้ฝั่งนี้ยิ่งตกแรงเลยอ่ะลูก บรรยากาศในร้านนะคะทุกคนนี่เลยเราก็นั่งชิลกันไปก่อนนะคะ ตึงตึงตึง แต่ก็วิวสวยนะ โอ้ฟ้าหลังฝนนะคะก็จะสวยงามมากๆเลย สดชื่นทันทีเลยนะคะทุกคนดูหลังจากฝนหยุดไปหมอกก็ขึ้นเลยนะคะทุกคนให้ดูข้างบนยิ่งสวยมากๆเลยค่ะนอน โอเคเดี๋ยวเรานี่ก็จะเดินทางต่อแล้วนะคะ นี่เลย สวยมาก ว้าวฝนหยุดแล้วค่ะ โอ้ลมเย็นจังเลย ตัวขึ้น โอ้ยนี่มันกระบวยอะไรคะนี่อ๋อเวลาเราเปิดล้างมืออ๋อน้ำมันจะแบบนี้ มันเหมือนตกกลองเลยอ่ะอุ้ยดีจังเลย นี่เลยไฮไลท์มีสะพานค่ะระวังลื่นนะคะยังใส่รองเท้ามาไม่เหมือนคนอื่นด้วยค่ะ โอ้สะพานสีแดง สะพานแห่งความรักของใครคะเนี่ย โอ้โหหวานเจี๊ยบ โอเคไปค่ะไปต่อเดี๋ยวเรานะคะก็จะแยกไปตรงตรงนี้เลยเพราะว่าเราอยากจะไปเส้นทางใหม่นะคะเราอยากเรียนรู้ ในไม่สายกันนะคะไปเลยขับมอเตอร์ไซค์เลยค่ะเรา เออมีพี่ทหารเฝ้าอยู่นะคะ นี่จริงๆแล้วถ้าเราขึ้นมามันก็มีปั๊มน้ำมันอยู่นะแต่เราไม่รู้ไง แต่ก็เราจะไปต่อนะถ้าหากว่ามันหมดเราก็จะมาเติมดูนะมันสามารถเติมเองอ่ะเหมือนเหมือนกับว่าหยอดเหรียญอย่างนี้ไง อุ้ยแบบเราอยากมีมอเตอร์ไซค์แบบนั้นอ่ะแต่พี่อ้ำขี่อ่ะพี่อ้ำพี่อ๋อพี่อ้ำที่แบบพาเราถ่ายคลิปไง โอ้มันมีศาลาอยู่ตรงนี้ ไปต่อค่ะพระธาตุลอยตุงอุ้ยนี่น้ำมันไหลเลยดู ว้าว โอ้โหน้ำไหลเยอะขนาดนี้เลยเหรออ๋อนี่มันไหลมาจากนี้เองไม่แน่ใจเอาไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจที่ท่าขี้เหล็กน้ำจะท่วมอีกไหมนะเราเพิ่งไปอัปเดตมา วันนี้เรายังอยู่ฝั่งไทยนะคะทุกคนนี่ ออโต้ ขับแบบออโต้ ไปต่อ โอ้ อากาศดีจังเลยอ่ะอากาศวันนี้เราก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ชิวๆนะคะ เดี๋ยวเรานี้น่าจะไปถึงดอยตุงเลยนะคะเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าสิบ บาทคืออะไรคะ พร้อมอาหารเช้าสำหรับสองท่านนะคะ อ๋อนี่ไงที่เราเห็นเมื่อกี้ไม่ใช่ละ อันนี้จะเป็นโฮมสเตย์อีกแบบหนึ่งนะคะอุ้ยแต่มันโค้งมากเลย อ๋ออันนี้มีโฮมสเตย์แบบนี้นะคะ อ๋อที่เรา ที่เราบอกว่าเรามาถ่ายงานไม่ใช่ตรงนี้ค่ะน่าจะไปต่อนะคะ บนผาฮี่ดนดอยผาฮี่ดอยผาหมีนะคะตอนนี้เรายังอยู่ดอยผาหมีอยู่เลยนะคะ โอ้เส้นทางสวยมากๆเลยมันโค้งแบบว่ามันโค้งสวยมากเริ่มขึ้นเขาแล้วค่ะ ยิ่งขึ้นยิ่งโอ้ยิ่งขึ้นยิ่งชันเลยค่ะโค้งด้วยต่างหาก โอ้ ว้าว โอ้สวย มันยิ่งโค้งเลยค่ะดูดิโค้งสามสิบสองกิโลแล้วค่ะ ห้ามเกินสี่สิบค่ะถ้าขับรถยนต์นะ โอ้โห ไปต่อมันจะเป็นอะไรคะ ผาฮี้แน่เลยว้ายดูโค้งสิ ถ้าขับรถยนต์นี่แบบช้าช้าสโลว์ที่สุดอะ อู้ วิวสวย ว้าวท้องฟ้าแจ่มใสมากหลังจากฝนหยุดไปนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอค่ะวู้ดูแม่สายว้าว โอ้ วิวสวยมากไม่อยากจะหยุดเลยอะดูดิมันถ่ายสวยมากเลยค่ะทุกคนชมคลิปพร้อมๆกับน้องแป้งเชียงตุงขึ้นต่อเราต้อง speed นะคะ <laughs> เดี๋ยวไม่งั้นไม่มีแรงเราต้อง speed ตามมอเตอร์ไซค์ของเรา ว้า ดู น้ำมันไม่หมดค่ะ เอาละทีนี้ เรามาเช็คอินกันตรงนี้เลยเราจะไปพระธาตุดอยตุงหรือว่าดอย กาแฟภูผาฮี้เอาทางขึ้นอ๋อถ้าเราไปอ๋อเราไปทางนี้เหรอคะโอ้โค้งมากๆเลยค่ะเกียร์หนึ่งนะคะโอ้สามสิบเอ็ด โอเคทุกคนให้แบบสังเกตตรงนี้ดีๆนะคะเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะมันเป็นสามแยกอยู่เลยนะคะ เอาแล้วเราจะเห็นฝั่งพม่านะคะฝั่งนู้นคือเป็นประเทศพม่าแล้วค่ะจุดตรงนี้จะมีพี่ทหารที่ คอยดูแล แบบเส้นทางแล้วก็เขตเออในพื้นที่นะคะ โอ้เกียร์หนึ่งไปเลยค่ะ คือถ้าเราขึ้นขึ้นขึ้นไปนะคะเราจะเห็นเอ่อประเทศเมียนมานะคะ โอ้ โอ้ดูทางสิทำไมมันโค้งจังเลยคะ โค้งและชัน มอเตอร์ไซค์ปลอดภัยดีค่ะมันแบบความเร็วมันพอประมาณนะคะ ฝั่งนู้นก็ประเทศเมียนมาแล้ว ดูหมอกสิทุกคนผาฮี้อีกห้ากิโลค่ะ ดูดูหมอกเราเข้ามาในสายหมอกแล้วนะคะ โอ้โหเย็นสวยมาก บรรยากาศดีดี โอ้โหใครใครไม่ได้มา feel นี้คือแบบพลาดมาก <laughs> ถ้ามีโอกาสมานะคะทุกคนตอนนี้ฝากชมคลิปน้องแป้งไปก่อนนะคะโอ้โหดูสายหมอก สวยมากๆอือหือใส่เกียร์ต่อ ใส่จนให้มันสุดไปเลย เราต้องบีบแตรตลอดนะคะดู ดูน้ำมัน ปล่อยฟิลได้เลย ถ้าเราขึ้นมาสูงๆนะมันจะเป็นดอยผาฮีและเราสามารถมองเห็นวิวแม่สายได้สูงมากกว่านี้อีกค่ะก็คือ อากาศเย็นมากนะคะตอนนี้นะคะทุกคน ว้าว หมอกค่ะตอนนี้เราเข้ามาในสายหมอกแล้วนะคะ โอ้อากาศเย็นมากเลยอ่ะ คือแบบนั่งมอเตอร์ไซค์นะคะคือนั่งมอเตอร์ไซค์มากเลย วันหน้าเราซื้อมอเตอร์ไซค์ที่มันเป็นอันนี้ไงแบบแนวแคมปิ้งอ่ะที่สามารถใส่อะไรนะเต็นท์แล้วก็ผ้าม่านแล้วก็ไปนอนตามอุทยานแห่งชาติแบบนี้โอ้ ฝันอีกแล้ว แบบ นี่แคมป์วอลนะคะทุกคน ประเทศไทย วิวสวยมาก และฝั่งนี้เป็นวิวประเทศเมียนมา ทุกคนดูสิโอ้ ฝั่งข้างก็สวยไม่ใช่ย่อยนะคะเนี่ยดูดิ โอ้นี่ไงทางขึ้นเขาป้าโท โอ้กลับก่อน ต้นไม้อะไรต้นสนตาลโอ้ประเทศเมียนมา สวัสดีเป็นกะลาป่า โอ้สวย ใช่เข้าไปในนี้แหละ บ้านลาหูผาฮีอ๋อที่นี่มันจะเป็นพี่น้องชาวลาหูเหรอ อ๋อที่เมื่อกี้คืออาคาที่นี่คือลาหู อ๋อก็ผาหมีคือ อันนี้ไง ผาหมีคือพี่น้องอาขาผาฮีคือพี่น้องลาหูที่นี่มันจะเป็นเออแล้วก็จะมีลีซูอย่างเงี้ย เข้ามาลึกแล้วนะตรงนี้นะ เข้าไปในนี้มันก็จะมีรีสอร์ทแล้วก็กาแฟผาฮีนะคะเขาจะมีไฟแสงโซลาร์เซลล์แบบนี้เลย แต่ที่เรามาถ่ายงานนะคะมีรถรับส่งนะ มีด่านด้วยดู ฟ้าสดใสสวยมากเลย โอ้โห สวยงามเห็นภูเขาแบบยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ว้าว ถึงแล้วค่ะ อ้าวตั้งนี้เราจะไปไหนกันต่อ เออ ไปในหมู่บ้านนี่เลยเหรอ Sea View Mountain ผาฮี โอ้ เป็นในหมู่บ้านนี่เลย โฮมสเตย์ Luxury Hill ผาฮี โอ้ ที่นี่มีรีสอร์ทเยอะ อ๋อ ที่นี่ที่เขามานั่งชิงช้านั่นไง โอ้โห ดอยผาฮี สวัสดีค่ะ ภาษาลาหูเขาเรียกว่าอะไรนะ สวัสดีค่ะเนี่ย ไม่ลืมไปแล้วอะ ที่นี่ก็มีของกินของขายอยู่นะ นี่ปั๊มน้ำมันอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวเติมได้เลยเนี่ย หยอดเหรียญเหรอ ลองเติมดูไหม ที่เขามาถ่ายวิวสวยๆ บนนี้ก็สามารถขึ้นไปได้ อ๋อ จะไปทางไหน มันไม่มีอีกเหรอ ได้เหรอคะคุณ มันมีทางขั้นบันไดแล้ว เวลาโอ้ ชมวิวตรงนี้ก็ได้ เอามอเตอร์ไซค์มาถึงที่เลย อ๋อ เรากินกาแฟมาแล้วแต่เราขอมาชมวิวนะคะวันนี้ โอ้ ดอยผาฮีเช็คอินที่นี่นะคะ ถ่ายรูปฟรีค่ะ ติดต่อห้องพักได้ด้วยนะคะ อ๋อ ขอชมวิวนิดหนึ่งนะคะ โอ้ หลังคาทำไว้สวยมากเลย ดู เย้ เราถึงแล้วค่ะ ผาฮีตึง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  ไป โอ้โห ชันมากเลยอ่ะคุณค่ะ เออ มันจะแบบไปทางทางขวานี่แหละ เท่าที่น้องแป้งรู้นะ มันมีหมู่บ้านอีก นู่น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 ดูดิ แผนที่นะคะ โอ้โค้งมาก เออ โอ้โห ดูบ้านนี้มันเป็นชั้นเป็นชั้นสวยมาก อันนี้หมู่บ้านที่ดอยผาฮีนะคะ บ้านสวนผาฮีนะคะ คือบ้านของที่เนี่ยเขาสามารถเปิดร้านกาแฟแล้วก็สามารถชมวิวในเมืองได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราก็ตกแต่งเป็นเป็นห้องเป็นห้องอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีกาแฟด้วยบ้านคุณยายนะคะ เราก็ตั้งชื่อไปเลยนะคะ Coffee Hill ผาฮีนะคะ อันนี้จะเป็นซอยแปดค่ะ โอ้โห ไปอีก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 นี่ซอยเก้าขึ้นไปข้างบนก็ได้นะคะ ถ้าเป็นข้างบนที่เป็นน้องแป้งไปนั่นแหละที่มีร่มใช่แล้ว ถ้าไปข้างบนเป็นที่เราไปถ่ายงานนะคะวาย วู้ ปิ๊บ
เนี่ยแล้ว
โค้งมา มาเลี้ยวตรงนี้ ไปซอยซ้ายมือนี่ก็ได้นะ
หืม
เออนี่แหละ
เก้านี่เหรอ
อันนี้มันจะเป็นมีร่มด้วยอันนี้ เอออะไรนะบ้านไม้ไผ่ไง ไปต่อค่ะ จุดกลางเต็นท์นี่ไงเราต้องมาซื้อเต็นท์แล้วก็มาแล้ว อู้ไปข้างล่างก็คือมีนะคะ ไปข้างบนก็มีค่ะ ไปต่อ โอเควันนี้ไม่เดินแล้วนะวันหน้าจะมาใหม่นะคะ สะพานไม้ไผ่ไล่ผาฮีนะคะเรามาเส้นนี้แล้วนะคะก็คือจะเป็นเราสามารถเดินชมได้นะคะอันนี้จะมีค่าเข้าชมคนละยี่สิบบาทนะคะมันเป็น one way นะคะทุกคนนี่เลย ตอนนี้เราก็ขากลับแล้วค่ะเราออกไปแล้วนะคะ อ๋อเราน่าจะขึ้นไปอีกเส้นหนึ่งอะที่ที่เราไปถ่ายงานนั่นอะ โอ้โหเขาบอกว่าวันนี้ไม่มีหมอกคือฝนตกนะคะเมื่อกี้เนาะ กลับค่ะอู้ตึงตึงตึง โอ้สวยงาม โอ้ ผาที่สวยเนาะ ว้าว
เป็นไง
ป้าเนี่ยถ่ายถ่ายรูปสวยเลยนะเนี่ย มันก็มาตั้งไหนเนี่ยเขาจำไม่ได้แล้วอ่ะ ต้นตำรับ กาแฟผาฮีลงโคกกาแฟผาฮี เมื่อกี้เราเข้ามาซอยอะไรคะเนี่ยซอยหนึ่งซอยอะไรคะจำไม่ได้แล้วโอ้โดนไงผาฮี โอ้เมื่อกี้เออที่นี่เลยที่เป็นจุดชมวิวเพื่อนน้องแป้งก็มานู่นเมื่อกี้เราเจอเราถ่ายรูปด้วยกันอยู่นะ โอ้ไปอีกเหรอ ว้าว โอ้จริงๆอันนี้เราไปได้นะเนี่ยเรากลับไปถึงห้องเราได้เลยนะที่พักเราเนี่ยอุ้ยนี่มันเป็นเขตแนวรอยต่อแล้วนะคะเกียร์หนึ่งเลยค่ะทางโค้งมากๆ เราขอกลับอีกเส้นทางหนึ่งนะคะพี่ทหารค่ะ หมู่สิบแล้วค่ะ เออคือเราสามารถมองเห็นประเทศเมียนมาได้เลยนะคะโอ้โหดูทางโค้งเป็นตัว เอส เลยค่ะทุกคนดู ก็คือเมื่อกี้เราขึ้นมานี่นะคะพี่ทหารก็บอกว่า จะกลับมาทางเดิมไหมอย่างนี้นะคะแต่ก็เราคือมาถูกต้องตามกฎนะคะเราอยู่ในแม่สายค่ะเรามีใบเรามีอะไรหมดเรียบร้อยนะคะทุกคน ดู แต่เราขอชมฝั่งเมียนมานิดหน่อย คือแบบวิวมุมสูงประมาณนี้ไง โอ้ ทางนี้มันจะโค้งมากๆเลยค่ะ พี่ทานค่ะดูดิ โค้งตัวเอสเลยโค้งไส้หมูเลยค่ะ นู่นฝั่งเมียนมา วู้ในที่สุดเราก็กลับมาทางเดิมนะคะ ทางขึ้นเขานะคะสำหรับบล็อกวันนี้นะคะน้องแป้งก็พาขึ้นดอยเป็นเขตแนวรอยต่อประเทศเมียนมากับประเทศไทยนะคะ ก็ได้เห็นบรรยากาศที่น้องแป้งได้ถ่าย มาให้ได้ชมกันเยอะๆเนาะก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะ แล้ว อี พี หน้าเราจะพาไปไหนต้องรอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ ตกเย็นแล้วค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์กลับกลับกลับวนไป ดูวิวแม่สายสิคะ วู้ บ๊ายบาย โอ้โหดูอันนี้โค้งอันนี้สวยมากเลย มันกลมกลิกเลยนะคะทุกคน ปูซอโฮมสเตย์เรามาอีกทางแล้วนะคะพี่ทาน ดูดูทางนี่ดิต้นไม้ป่าอะไรขนาดนี้เนี่ย ตึงตึงพี่ทานบอกว่าชูมือให้ด้วยนะคะ เย่กลับแล้วค่ะนี่เลยเรากลับมาอีกเส้นหนึ่งแล้วค่ะก็จะเจอตลอดทางเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าไปกินกาแฟบนดอยมาค่ะอย่างนี้นะคะ